ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา มาทบทวนนะครับ ทบทวนกับหลายๆคลิปที่พูดไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้จะมาแบบ จะชี้เห็นว่าในในรูปแบบของกระดาน กระดานที่ผมทำไว้อะ แต่ตำราหน้าเดียวที่ที่พูดไว้เนี่ยว่าเอ๊ะมันมันหน้าเดียวยังไงนะครับ มันหน้าเดียวยังไง บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะก๊อปใครมาไหมครับ จริงๆแล้วในระบบการศึกษาของภาคภาษาอังกฤษนะครับ มันก็จะซ้ำๆกันเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเอ่อ verb to be verb to be verb I verb to have verb to do verb t นะครับ แล้วแต่ใครจะพูดลักษณะไหนขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตัวผมผมมั่นใจในท่านอาจารย์สมคิด แล้วก็ท่านอาจารย์สมคิดก็มั่นใจในท่านอาจารย์กฤษณาราโมเหริน อัสติอัสชิ แล้วก็กัลยาณมิตรของท่านอาจารย์สมคิดคือคุณอาชิตะนะครับ ที่อยู่ที่มาราสมหาลัยมาราสประเทศอินเดียนะครับ ท่านอาจารย์สมคิดมั่นใจท่านอาจารย์กฤษณะอาจารย์กฤษณะเนี่ยเป็นผู้พิการทางสายตานะครับ เป็นอาจารย์เป็นคนตาบอด เรียนปริญญาโทนะครับปริญญาโท ซึ่งอาจารย์สมคิดเองท่านไปเรียนในปีแรกเนี่ยท่านมีปัญหาเรื่องภาษาภาษาอังกฤษ ท่านก็ปรึกษาเพื่อนของท่านก็คือคุณอาชิตะ คุณอาชิตะนี่เป็นสุภาพสตรีนะครับ มาเรียนมาทำปริญญาโทเหมือนกับท่านอาจารย์สมคิดมาอยู่ห้องเดียวกัน ที่พอมีปัญหาแล้วเนี่ย คุณอาชิตะเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักศึกษา room room roommate กับกับนักศึกษาปริญญาโทท่านอาจารย์กฤษณะ เป็นผู้พิการทางสายตา ก็มันมีวิธีการสอนของเขาเป็นกรณีพิเศษก็คือว่าคนตาดีเนี่ยต้องไปอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ผู้ผู้พิการเพราะเขาเรียนร่วมกันนะครับ เรียนร่วมกันมัดราสมหาลัยมัดราสของประเทศอินเดียเนี่ยมีผู้พิการมาเรียนเยอะมาก ไม่ว่าจะพิการทางร่างกายทางสายตาทางหูทางอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ทีนี้คนหน้าตานักศึกษาที่หน้าตาที่สมประกอบที่ที่สมบูรณ์เนี่ยจะต้องไปดูแลทางนั้น ทีนี้คุณอาชิตะก็เลยไปรับอาสาพิมพ์ดีดให้กับท่านอาจารย์กฤษณะครับ ก็เลยเอาเรื่องที่ท่านอาจารย์สมคิดมีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยไปปรึกษาท่านอาจารย์กฤษณะ อาจารย์กฤษณะก็ได้คุยกับท่านอาจารย์สมคิดครับ ก็เลยสอนภาษาอังกฤษกันมาครับ ทีนี้ท่านอาจารย์สมคิดก็พอได้ความรู้มาแล้วก็พยายามจะหาคนที่แชร์ คนที่ให้เพื่อที่จะสืบต่อว่าเอ๊ะเรียนวิธีเรียนเรียนยังไงอะไรนะครับ ก็หลักการก็จะคล้ายๆกันท่านอาจารย์กฤษณะก็พูดอาจารย์สมคิดก็พูดว่าอ๋อมันก็มีสามการสิบสองเทนก็ถูกนั่นแหละอะไรครับ ท่านอาจารย์สมคิดพูดต่อว่ามันถูกนั่นแหละครับ แต่ถูกไม่หมดอ่าส่วนอาจารย์กฤษณะไม่ได้พูดสามการไม่ได้พูดเรื่องสามการสิบสองเทนอาจารย์กฤษณะพูดเป็นเรื่องของตึกนะครับ เป็นห้องสมุดมีอยู่สี่ชั้น มีอยู่สามตึก ก็คือตึก ปัจจุบันตึกอดีตและตึกอนาคตเห็นไหมครับ วิธีการนำเสนอมันก็ต่างรูปต่างนั่นกันไปนะครับ ส่วนอาจารย์ส่วนครูที่เราเคยเคยเรียนเคยสอนก็จะเป็นสามกาลสิบสอง tense สามกาลสิบสอง tense เราก็จะจำกันมาอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ พอเรียนกับท่านอาจารย์สมคิดเรียบร้อยเนี่ยผมก็ถามท่านอาจารย์สมคิดมาคำนึงว่าอ้าวอาจารย์ครับอย่างนี้สามกาลสิบสอง tense มันก็ มันก็ไม่ถูกดิ ท่านอาจารย์สมคิดว่าใช้คำว่าไม่ถูกไม่ได้ ถูก ท่านมหาถูกครับ แต่ถูกไม่ทั้งหมด ถูกแค่ส่วนเดียวอ่ะ อ๋อ เลยนึกออกครับ ไอ้สี่ชั้นเนี่ยสี่ชั้นเนี่ยมันอ่าเขานับแค่สี่ชั้น แล้วก็นับบวกคูณไปสามตึกมันก็จะเป็นสิบสองเห็นไหมครับ แต่เขาไม่ได้แยกแยกว่าไอ้ชั้นสี่ชั้นมันมีทั้งสามห้อง ไอ้ชั้นที่หนึ่ง simple มีห้องพิเศษอีกสามห้อง เขาไม่ได้แยกมาดักเหมือนอาจารย์กฤษณะเห็นไหมครับ เนี่ยคือความต่างความแตกความต่างของของวิธีการเรียนการสอน ผมก็อ๋อ อย่างนี้ ก็ทำทำเป็นตำราหน้าเดียวให้เขาเห็นสิครับว่ามันมาอย่างไหนช่องทางมันมาอย่างไง ผมก็เลยทำช่องทางให้เห็นว่าตัวเนี้ย ผมทำไว้เป็นกลางผมใช้คำว่า tense นะฮะ ผมจะใส่เป็น present ก็ได้ past ก็ได้ อ่า future ก็ได้ future tense past tense แล้วก็ present tense present ครับ ปัจจุบัน present ก็ได้ เห็นไหมครับ แต่ผมไม่มีใช้คำถ้า present เอ่อ present simple tense ก็จะเป็นชั้นนี้ present continuous tense ก็จะเป็นชั้นนี้ present อ่า perfect tense ก็จะเป็นชั้นนี้ present perfect continuous tense ก็จะเป็นชั้นนี้ นะครับ ถ้าจะพูดต่อให้จบอีกว่า present simple tense positive sentence ก็จะเป็นห้องนี้เห็นไหมครับ ก็จะลงลึกไปอีก ถ้าต่อไปก็จะลึกไปอีก present อ่า simple tense อ่า question sentence ก็จะเป็นห้องนี้ present simple tense อ่า negative sentence ก็จะเป็นห้องนี้เห็นไหมครับ นี่คือ หลัก หลักโดยทั่วๆไปอยู่แล้วมีอยู่แล้วโดยทั่วไปนะครับอ้าวแล้วแล้วทำไมไม่ไม่เรียนตามเขาครับ คือถ้าเรียนตามกันเนี่ยผมเข้าใจว่าไอ้ตำราที่เขาสอนเนี่ย ผมก็ท่านอาจารย์สมคิดก็คิดเหมือนกันก็คือว่า ถ้าเรียนตามที่ตามที่โรงเรียนสอนโดยทั่วไปเนี่ย คิดว่าน่าจะ น่าจะพอน่าจะทุกคนก็ได้กระจ่างคงไม่มีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษกันแล้วล่ะ น่าจะหมดปัญหาไปแล้ว แต่ทีนี้ว่าไอเรียนตามโรงเรียนตามที่สอนทั่วไปเนี่ย มันจับได้ประมาณสักห้าถึงไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งห้อง เพราะอะไรผมก็ไม่รู้ เพราะอะไรผมก็ไม่รู้ แต่เดาว่าน่าจะเป็นหนึ่งตัวบุคคลสองตัวตำวิธีการสอนทางตำราสามตัวบุคลากรผู้สอนผมเดาเอานะฮะเดาเดาเอากับท่านอาจารย์สมคิดแต่ไม่เป็นไรเรื่องนั้นก็ช่างปล่อยไปทีนี้ผมก็เลยมาคิดใหม่กับท่านอาจารย์สมคิดว่าเอ๊ะ จะทำยังไงลักษณะไหนโดยโดยวิธีการไหนที่ทำให้คุณทุกคนได้ผมได้กับท่านอาจารย์สมคิดมาว่า active voice ห้า passive voice สาม พอมันขยับไปอยู่ห้องนี้มันจะเป็นอย่างนี้ไปอยู่ห้องนี้เป็นอย่างนี้พอไปอยู่ห้องนี้ จะเป็นรูปแบบนี้ไปอยู่ห้องนี้จะเป็นรูปแบบนี้เห็นไหมครับ active voice ห้า passive voice สามผมสร้างประโยคตัวอย่าง เรียกว่า pattern form ขึ้นมา พอเรียนไปผมก็ถามอาจารย์สมคิดบอกว่า อย่างเงี้ยผมก็ทำเป็นตัวอย่างไว้สิบสาม สิบสามประโยคอาจารย์แล้วก็ สิบสามประโยคบวกเอ่อ passive อีก เท่าไหร่ครับหนึ่ง หก เจ็ดประโยคเป็นยี่สิบประโยคทำ pattern ไปยี่สิบประโยคแล้วผมก็ขยับขยับขยับเลยให้เห็นเลยเป็นตัวคนละอาจารย์บอกใช่อย่างนั้นเลยทำให้เห็นไม่ต้องไปเอา ร้อยพันประโยคเอาแค่ประโยคตัวอย่างมาให้เห็นว่าเวลามันอยู่ห้องไหนหน้าตายังไงถึงเวลาพอเราไปถึงไปถึงเหตุการณ์ตรงนั้นปั๊บเราก็จับแค่กริยามาใส่มันก็จะเปลี่ยนฟุบ เปลี่ยนไปเลยว่าอ๋อมันต้องใช้อย่างนี้มันต้องถามอย่างนี้มันต้องตอบอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนี่คือหลักการของท่านอาจารย์สมคิดท่านอาจารย์สมคิด ครับผมก็เลยมาเรียบเรียงให้เป็น ตำราหน้าเดียวนะครับตำราหน้าเดียว เอ๊ะนอกจากตัวนี้มันจะมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดแล้วว่า กริยาประจำชั้น แต่ละชั้นต่างกันแล้วกริยาช่วยแต่ละชั้นก็ต่างกันแล้วเห็นไหมครับกริยาช่วยตัวนี้กลุ่มสิบเอ็ด อรหันต์สิบเอ็ดนะครับก็ต่างกันแล้ว และพอไหมก็ไม่พออีกก็ยังจะต้องมี subject คือภาคของประธาน ภาคของประธานซึ่งต้อง แยกไปอีกว่าบุรุษหนึ่ง สอง สามเอกพจน์พหูพจน์เห็นไหมครับแยกออกไปยิบย่อยไปนิดหน่อย แต่จริงๆในภาคของประธานนั้นมีไปไปมากกว่านั้นอีกก็คือห้าอย่าง noun pronoun เอ่อเฉพาะเจาะจงอะไรเนี้ยผมผมเคยเอ่อเคยทำไว้ว่า บุคคลอาคารสถานที่ สภาวะการอะไรที่ผมทำไว้ห้าอย่างผมผมเคยไปพูดไว้หลายๆคลิปแล้วแหละ นะครับ ว่า บุคคลสัตว์สิ่งของอาคารสถานที่และสภาวะการคนสัตว์สิ่งของอาคารสถานที่และสภาวะการ สิ่งไหนที่จำแนกเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ไปได้มันก็จะต้องตีเข้าเป็น อะไรครับ มันก็จะต้องตีเข้าเป็นเอกพจน์ บุรุษที่สามซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ สภาวะการอ่ะจะตีเข้าเป็นเอกพจน์บุรุษที่สามจะเป็นส่วนใหญ่ถ้ามันจำแนกมันจำกัดไม่ได้เลยอย่างลมอากาศอย่างเงี้ยฝนอย่างเงี้ยมันมันบอกไม่ได้ว่าเอกพจน์หรือพหูพจน์หรือว่าบุรุษที่หนึ่งสองสาม จะบุรุษที่หนึ่งฝนพูดได้ไหมไม่ได้เราพูดกับฝนได้ไหมพูดไม่ได้ก็บุรุษหนึ่งสองก็ต้องตัดออกไปนะครับก็ต้องเป็นบุรุษที่สามเห็นไหมฮะต้องฝนเนี่ยสภาวะฝนเนี่ย มันต้องเป็นบุรุษที่สามเป็นบุรุษที่สามมันจะเป็นเอกพจน์พหูพจน์ได้ไหม อันนี้ก็ยากฮะไม่ได้สรุปไม่ได้มันก็ต้องเป็นเอกพจน์บุรุษที่สามไปนะครับนอกจากมันชัดเจนว่ามันเป็นพหูพจน์ได้มันก็ต้องเอาไปไปเป็นอ๋อพายุกี่ลูกนี่ก็จะเป็นพหูพจน์บุรุษที่สามแล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือการ คือการว่าผมก็เลยรวบว่าอ๋อห้าชนิดเนี่ย สรุปให้ง่ายๆคร่าวๆว่าเป็นหลักการเนี้ยแต่เวลานำวิธีการสอนโดยทั่วไปก็จะเป็น เรื่องของการ สรรพนาม pronoun เอา pronoun เนี่ย I we you you he she it Indy Ida อะไรก็ว่าว่าไปนะครับบุคคลที่สามแล้วก็ they เห็นไหมครับนี่คือ pronoun pronoun นะครับถ้าเป็น noun ธรรมดาก็จะเป็นบุคคลที่หนึ่งถ้าผมมงคลผมก็ต้องชื่อมงคลนะครับเป็นเป็นมงคลเป็นมงคลถ้าเป็นแทนตัวผมก็ต้องเป็น I ใช่ไหม ถ้าเป็นผมอะถ้าผม มงคลเอ๊ะถ้าเอ่อผมผมชื่อมงคลแล้วคุยคุยกับคุณเนี่ยมงคล จะไปโรงเรียนมันก็ดูฟังดูไม่สนองเพราะพิงก็เลยใช้คำว่าสรรพนาม pronoun เข้ามาแทนคือ I go to school เห็นไหม I will go to school เห็นไหมประมาณหลักการอย่างนี้ครับง่ายๆฉะนั้น sub เอ่อ subject หรือประธานเนี่ย พอทำความเข้าใจแล้วมันก็จะไปได้เลยจุดเดียวโดยไม่ต้องไปย้ำไปซ้ำมากๆเอาละไอ้ตัวนี้ต่างหากครับไอ้ตัวนี้ต่างหากที่มัน ถ้ายังไม่จำไม่ชัดเจนไม่ไม่ไม่แม่นไม่ ไม่นั่นพอเนี่ยมันก็จะติด ติดไปเอ๊ะ เราจะใช้ตรงไหนไม่ต้องกังวลหรอกครับ เอ่อไม่ต้องกังวลซะซะเสียซะเป็นแบบเสียรูปการ คิดง่ายๆครับว่า ถ้ากำลังทำอ่ะถ้ากำลังทำมันกริยาช่วยมันต้องเป็น is am are ช่วยในปัจจุบันเป็น is am are ถ้าช่วยตอบเป็นอดีตก็ต้องเป็น was were เห็นไหมครับ นะครับ ถ้าช่วยถ้าเป็นอนาคตล่ะถ้าเป็นอนาคต มันจะต้องเป็นรูปเดิมก็คือเป็น be แต่มันจะต้องมี will หรือ shall เห็นไหมครับ will หรือ shall สองตัวนี้วิ่งเข้ามาช่วย วิ่งเข้ามาช่วยนะครับ วิ่งเข้ามาช่วยเพื่อให้แสดงว่าอ๋อไอประโยคเนี้ยมันคือ future continue future continuous tense เห็นครับ future continuous tense ส่วนมันจะอยู่ถ้าเรียงตามประโยคธรรมดามันก็จะเป็น positive ก็ได้ อ่ามันจะเป็น positive อย่างเช่นว่า I I will be going to school เห็นไหมครับ I will be going to school อันนี้มันจะเป็น positive แต่ถ้า will อะไรครับ will I be going To school ฉันกำลังจะไปโรงเรียนใช่ไหมฉันกำลังจะไปโรงเรียนใช่ไหมเห็นไหมครับ อันนี้มันก็จะเป็น question ก็จะเป็น future เอ่อ continuous tense question sentence เห็นไหมครับ มันก็ขยับไปได้ เห็นไหมเห็นไหมครับว่าจะขยับไปได้อัตโนมัติเลยว่า อ๋อ มันล็อกไว้อย่างนี้ ฉะนั้น ถ้าทุกคนจำจำหลักกิริยาประจำชั้นได้นะกิริยาประจำชั้นได้ มันจะไปได้ กิริยาช่วยประจำชั้นได้ มันจะไปได้ ส่วนกิริยาแท้กิริยาประจำชั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะตายตัวนะครับ เราก็รู้ว่าช่องที่ หนึ่ง กับ ing มันสังเกตได้ง่ายกับช่องที่สามเราก็สังเกตได้ง่ายกับช่องที่สามบวก ing เนี่ยเราก็สังเกตได้อยู่แล้วว่าไอ้ช่องนี้ช่องนี้มันรวมกันไปเป็นชั้นที่ สี่ เห็นไหมครับ นี่คือหลักหลักง่าย ๆเลยที่ซึ่งผมพยายามพูดอยู่บ่อยๆนะครับ พูดอยู่บ่อย ซึ่งโดยทั่วไปครับเขาจะติดกันว่าถามยังไง เวลาจะถามจะถามยังไง หลักการในการตั้งคำถามคลิปนี้ไม่ได้ไม่ได้ลงประโยคแล้วครับ เพราะว่าน่าจะพูดลอยๆนะครับ หลักการในการตั้งคำถาม ผมย้ำอยู่ทุกคลิปบอกว่า ในการตั้งคำถามให้เอากริยาช่วยวางข้างหน้าประธาน เห็นไหมครับ อันนี้มันใช้ได้ทุกมันใช้ได้ทุกตึกเลย เพียงแต่ว่าตึก future ตึกอนาคตอ่ะมันเอา will กับ shall มาวางหน้าประธานนะครับกริยาช่วยชุดนี้มันกลับเป็น infinitive คือรูปเดิมของมัน เห็นไหมฮะ เห็นนะครับว่ามันทำให้ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นนะครับ เพราะมันจะเห็นเป็นรูปนี้เลยว่า will be shall be เห็นไหมครับ นี่ฮะ ยังไงมันก็ยังคงอยู่ will have will have ยังไงยังไงก็ต้องมีนะครับ will have ยังไงก็ต้องมา เพราะมันเพราะ will กับ shall เนี่ยมันกริยาประจำตึก future ถ้าเห็น will กับ shall มานั่นเลยบอกฟันธงได้เลยครับว่านั่นคืออ่า future future tense แน่นอนจะเป็น simple con อ่าจะเป็น simple ก็ต้องเป็นช่องที่ หนึ่ง ถ้าจะเป็น continuous ก็จะเป็นมี ing ถ้าจะเป็น perfect ก็ต้องมีกริยาแท้มันต้องเป็นอยู่ช่องที่ สาม เห็นไหมครับกริยาแท้ตัวเนี้ย will have been เห็นไหมครับ been เยอะช่องที่สามนะครับ will have been will have been will have gone will have had will have done will have eaten เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยมันมันบอกไว้อย่างนี้อยู่แล้ว มันวางไว้อย่างนี้อยู่แล้ว เวลาจะเป็นคำถามปั๊บจะถามเป็นอนาคตก็เอา will หรือ shall วางข้างหน้าประธาน เห็นไหมครับ อันนี้มันล็อกไว้ตายตัว ผมถึงพูดทุกคลิปว่าถ้าจำตัวนี้ได้นะครับ ถ้าจำตัวนี้ได้ ถามได้ ถามได้เลยครับ ถามตั้งคำถามได้เลย แล้วคำตอบมันจะอยู่ตรงไหนคำตอบมันก็จะวิ่งมาข้างหน้าครับ ไม่ positive ก็ negative ผมงงผมเจอคำนี้ผมอ้าวอาจารย์อย่างนี้มันก็ได้ดิเรียนสัปดาห์เดียวก็เข้าใจได้อาจารย์สมคิดก็ใช่ทุกคนจำอันนี้ไม่ได้พอจะถามว่าอาจารย์จะถามยังไงจะถามได้ยังไงล่ะครับก็คุณทำคุณจำหลักการในการตั้งคำถามไม่ได้หลักการในการตั้งคำถามก็คือเอากิริยาช่วยวางข้างหน้าประธานตัวนี้ไม่มีใครจำได้ก็เลยถามไม่ได้จบป.ตรีมาก็ถามไม่ได้จบป.โทมาก็ถามยังไม่ได้เพราะจำกิริยาช่วยประจำชั้นไม่ได้ไม่มีติวเตอร์ที่ไหนพูดผมไม่ใช่ติวเตอร์ผมเป็นแค่คนที่อยากแชร์ให้คนอื่นรู้แบบธรรมดาธรรมดาผมไม่ใช่ติวเตอร์นะผมไม่ได้อวดอ้างว่าตัวเองเป็นติวเตอร์ผมอยากให้ทุกคนอื่นรู้เหมือนกับผมผมอยากให้ทุกคนเป็นว่าพอมาเรียนกับผมแล้วบอกต่อได้ผมมาเรียนกับท่านอาจารย์สมคิดผมก็บอกต่ออธิบายต่อได้เห็นไหมครับหลักการของท่านอาจารย์สมคิดวางอย่างนี้เลยตั้งแต่ที่ผมเริ่มเข้าไปมาหานโยบายของผมไม่มีอะไรเลยคอนเทนต์อาจารย์เป็นไงผมไม่มีผมไม่มีคอนเทนต์หรอกอ่าเป้าหมายยังไงเป้าหมายเป้าหมายไม่มีอะไรอาจารย์มหาสอนเคยสอนนักธรรมไหมเคยครับสอนนักธรรมไหนนักธรรมชั้นโทอาจารย์ทำไมถึงสอนได้อ้าวก็เรียนเข้าใจมาก็มาสอนได้ครูครูหลวงพ่อท่านก็ดูว่าใครใครสอนสอนได้เข้าใจได้ท่านก็บอกมาให้สอนผมสอนนักธรรมชั้นโทธรรมธรรมวิภาคนักธรรมโทอ๋อเห็นไหมท่านอาจารย์เข้าพอมหาเข้าใจมาก็มาสอนต่อได้หลักการของผมก็คือมาเรียนกับผมเข้าใจแล้วท่านก็สอนต่อได้ผมเฮ้ยผมก็อ้าวเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงครับแต่พอเรียนมานี่แหละฮะผมถึงกล้าทำคลิปมาเกือบจะร้อยคลิปแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับบทที่เป็นข้อความครับเดี๋ยวผมจะดึงมาให้ดูทีละคำทีละคำครับสวัสดีครับ